โหครับกลับมา JK PT Channel ครับ ก็วันนี้เอาแบบเร็วๆนะครับ ก็ week ที่ผ่านมาคะแนนไม่ดีนะฮะ อ่าลบไป <laughs> พอเราเปลี่ยนสองตัวนะ ได้ สี่สิบแปด แต้ม ก็มาดูจัดทีมว่า จะจัดทีม week นี้ยังไงดีนะครับ ก็จะมี big match ก็คือ แมนซิตี้พบกับสเปอร์นะครับ แล้วก็ คู่อื่นที่สำคัญก็น่าจะเป็น อะไรครับเชลซีซึ่งเพิ่งปลดทูเคิลผู้จัดการทีมไปนะครับอ่าเป็นลอนดอนนะมีแมตช์พบกับเลสเตอร์นะครับ ก็ เป็นคู่แรกนะครับวันเสาร์ หกโมงครึ่ง ส่วน คู่อื่นฟอร์มที่กำลังแรงอาร์เซนอลนะครับ ที่เพิ่งจะแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาจะเปิดบ้านพบกับเอเวอร์ตันนะครับ แล้วก็ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งชนะมาสี่นัดรวดก็จะ เอ่อไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับ ก็เดี๋ยวมาจัดตัวเลยครับ นี่ผมไม่พูดโปรแกรมเยอะนะ ผมขอสั้นๆนะครับ ไม่เกินสิบนาที เอ่อผู้เล่นของเรานะครับ ผู้เล่นนี้ก็ จริง ก็ยังเป็นต้องเอาอาร์เซนอลเหมือนเดิมนะ อาร์เซนอลแล้วก็แมนซิเพราะแมนซินี่ สบายนะ ส่วนอาร์เซนอลนี่ อาร์เซนอลนี่ยังไง อาร์เซนอลก็ยังโอเคอยู่นะจนกว่าจะเจอสเปอร์เนี่ยก็ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด ขอตัวเด็ดๆนะ ขอตัวเด็ดๆ ตัวเด็ดๆ ใครดีครับ ตัวเด็ดๆก็น่าจะเป็น เราเอา แมนยูไปแล้วตัวนึงใช่ไหม ไปเยือน แมนยูไปเยือนคริสตัลพาเลซนะ ขอเลือกแมนยูครับ เพราะว่าอาร์เซนอลเราก็มีสามตัว เอ่อแมนซิก็มีสามตัว อยากได้แมนยู แรชฟอร์ด หกจุดห้า แรชฟอร์ดนี่เป็นกองกลาง กับอีกคนก็คือมาร์ติเนลลี่ใช่ไหมหรือว่าเฟอร์นัน บรูโน่เฟอร์นันด์ หกจุดห้า นี้ต้องเลือก หกจุดห้า นี้ ต้องโอเดนการ์ดออกถึงจะได้ แรปนี้ยังไม่พอ ทำไมก็ต้องทานโชค โอ้นี่ผมเพิ่งรู้เลยว่า แรชฟอร์ดถูกกว่า ถูกกว่าซานโชนะอืมเอาแรชฟอร์ดแทนโอเดนการ์ดนะครับ แล้วก็ แล้วก็เอา อันนี้ครับใครไม่รู้เจ็บเนี่ย ออกไปก่อนเปลี่ยนสองตัว สี่จุดห้า หรือ สี่จุดเจ็ด สี่จุดเจ็ด ทีมอะไรก็ได้กองหน้า สี่จุดเจ็ด ไม่มีนะไม่มีตัว มันก็จะไปได้เนี่ยทีมอะไรก็ไม่รู้ครับ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้เก็บไว้ครับจะได้ไม่เสียแต้ม เปลี่ยนแค่แรชฟอร์ดคนเดียวนะครับก็ make transfer ไป confirm transfer ทีนี้ week นี้ week นี้ week นี้เอาไงดีครับ week นี้ก็ จัดปกติ แต่ว่าเลือกผู้เล่นกองหน้าก็เป็นเจซุสกับฮาแลนด์นะกองกลางเป็นเดอะบอย แกรบมาร์ติเนลลี่ซานโชแต่เราจะเพิ่ม รัชฟอร์ดเข้าไปนะครับ โดยที่เราต้องเอากองหลังออกมาหนึ่งคนครับเป็นใช้เป็นแผน สามห้าสองนะครับ ผมเอากูเรล่าออกนะครับ เพราะว่าอาจจะไม่ได้ลง แล้วก็เอารัชฟอร์ดเข้าไปเพราะฉะนั้นกองกลางก็เป็นรัชฟอร์ดเดอะบรอยนะครับ รอบนะครับไม่ใช่แกรบกรอบแล้วก็มาร์ติเนลลี่แล้วก็ซานโชส่วน กองหลังสามคนเป็นเปอริสิตคันเซโลแล้วก็ทริปเปียนะครับ ก็ big match ก็น่าจะเป็น แมนซิตี้พบกับสเปอร์นะครับก็ไม่ควรจะพลาดใดๆทั้งสิ้นนะครับส่วน ผู้รักษาประตูผมขอเลือกซานเชสซึ่งเป็นไบรตันไปเยือนปอร์ตมัดนะครับ ประมาณนี้แล้วก็สำรองเป็น เอนเดอร์สันเจม คูเรล่านะครับแล้วก็ไคสแตนฟิลด์นะครับแล้วก็เซฟ ส่วนกัปตันนะครับ week นี้ week นี้จะเอาฮาแลนด์เป็นกัปตันเหมือนเดิมหรือ เอาเจซุสผมขอเลือกเจซุสเป็นกัปตันนะฮะ กัปตันอยู่อาร์เซนอลนะ <laughs> แล้วก็รัชฟอร์ดเป็นรองกัปตันนะครับ week นี้ขอฉีกมากครับฮาแลนด์นี่จริงๆก็มีโอกาสยิงได้นะเปอร์ก็ เล่นในบ้านด้วย แต่ว่าขอฉีกครับขอฉีกขอฉีกประมาณนี้รัชฟอร์ดรองกัปตันแล้วก็เจซุสเป็นกัปตันนะครับ ก็ week นี้คลิปสั้นๆครับประมาณนี้ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์ครับไม่ชอบก็ กดไม่ชอบนะครับ ฟรีสไตล์สบายๆก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ร่วมเล่นเกมกับ JKPT Channel นะครับใครยังไม่ Join ลีกก็ เข้ามา Join นะครับมีอยู่ ห้าหก คนแล้วตอนนี้ ผมก็อยู่ที่ท้ายๆนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ